สวัสดีค่ะ ดิฉันกนกพรทองใจชื่อเล่นชื่อเฟิร์นนะคะ ในนามผู้บริหารของบริษัท BOI ค่ะ ดิฉันก็ยินดีนะคะณตอนนี้มันมีนวัตกรรมใหม่อะไรดีๆเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์ชื่อว่า Mercury ค่ะหุ่นสวยหกอึมนะคะ ก็ต้องยอมรับค่ะว่าทุกคนนะคะต้องไม่พึ่งพอใจในสรีระหรือว่าหน้าตาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าที่สำคัญเลยค่ะสรีระของเราเนี่ยเราต้องดูแลนะคะกำลังให้เขาเรียกว่านะคะคืนกำไรกลับไปคือกลับไปตรงไหนกลับไปให้สุขภาพของเราได้ดีนั่นเองนะคะ ให้หุ่นสวยค่ะ แล้วก็สุขภาพดีให้ดีที่สุดเนี่ย ไม่ใช่ว่าสุขภาพดีหน้าตาดีแค่นั้นนะคะ ที่สำคัญเลยบุคลิกต้องดี คุณต้องใส่ Mercury เลยค่ะ Mercury ดีจริง ๆ ค่ะ เราก็จะบอกให้ว่า Mercury ดียังไงนะคะ ช่วยสำหรับคุณผู้หญิงนะคะโอ้จะช่วยได้ยังไงเนื้อผ้าเป็นไลก้านาโนใยสังเคราะห์ผ้าหกเหลี่ยมค่ะนะมีหน้าที่ทำอะไรฆ่าเชื้อแบคทีเรียทางอากาศหลับกลิ่นกายที่ไม่พึงประสงค์ท่านจะใส่ 5 วัน 10 วัน 15 วันไม่ต้องซักก็ได้นะคะ อินฟราเรดมีหน้าที่ทำอะไรเผาผลาญไขมันส่วนเกินนะคะบวกกับหินคนตั้งจะไปช่วยเลี้ยงโมเลกุลเม็ดเลือดดำเม็ดเลือดแดงในร่างกายสมดุลอย่างเช่นปวดหัวปวดหลังปวดเอวเป็นไมเกรนนอนไม่หลับปวดเข่าน้ำในหูไม่เท่ากันช่วยบรรเทาได้ ตรงนี้คือสุดสำคัญที่ทุกคนต้องการนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นขอฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ชื่อว่ายี่ห้อ Mercury เนี่ยฝากให้กับผู้หญิงทุกๆท่านเลยนะคะ ผู้หญิงผู้ชายถึงเด็กด้วยนะคะ ท่านต้องดูแลสุขภาพของท่านให้ดีนะคะ เนื่องจากว่าท่านจะสุขภาพของเราจะอยู่กับของเราได้ตัวเราได้นานเท่านานแล้วก็สุดยอดเลยค่ะ Mercury